ฮัลโหลมอกกี้ทำอะไรอยู่
ฮัลโหล เล่น Strongest อยู่
เล่นอะไร Strongest อยู่เหรอใกล้จบยัง
Strongest
ใกล้จบยัง
ทำไมเหรอ มีอะไรเหรอ
มาแบกใน Toilet Tower Defense หน่อยดิ
แบกเหรอ ได้ขอแป๊บนึงได้ปะ
ได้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 โอเค
ได้เดี๋ยวบอกโทรไปหานะ
งั้นเออเดี๋ยวเสร็จแล้วโทรมาหานะ
ได้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
A few moments later.
ฮัลโหลฮัลโหลเสร็จแล้วเหรอ
เตรียม
Strongest เสร็จแล้วเหรออันนี้คือตัวใหม่เลยแบบว่าไม่มีของไม่มีอะไรเลยมีตัวอะไรให้พ่อก่อนจะเข้าไปปะ
อ่ะ นี่ตัวแนะนำก็จะมี
มา
ตัวนี้เลยราคาวางถูกแล้ว damage แรง
Scary Speakerman เหรอ
แล้วก็ ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวฟาร์มเงินครับ Speaker Woman Rose Farm เป็นตัวฟาร์มเงินครับ
Woman Rose Farm เป็นแบบฟาร์มดอกไม้อย่างเงี้ยเหรอฟาร์มกุหลาบฟาร์มดอกกุหลาบ
ใช่
เหรอโอเค
เป็นตัวฟาร์มเงิน ทำให้เราได้เงิน
โอเค โอเคมีอีกไหม
มีแค่นี้แหละฮะจบแล้วได้เลย
โอเค แค่นี้ไปเลยไป
แบบที่เราจะเล่นคือแบบ Toilet City นะครับทุกคน
อ่ะมาแล้วแผนเราคือยังไงเราเลือกอันไหนก่อนเราเลือกอันไหน
แผนเราคือ พ่อวาง Scary Speakerman ตรงนี้ตรงที่หมอกยืนอยู่
โอเค อ่าอ่าอ่า
เห็นไหมที่หมอกยืน
โอเคเดี๋ยวเราโอเคมาแล้วมาแล้ว
จะจำจุดไว้ดี
Scary Speakerman ตรงนี้เลย
ครับ
เฮ้ยมีตังค์ไว้ทำไมมันวางไม่ได้อ่ะ โอเควางได้แล้ววางได้แล้ว โอเค
พ่อครับตัวฟาร์มเงินมาวางตรงพอพ่อวางเสร็จใช่ป่ะ
ไหนอ่ะ
พ่อ up ให้เป็นเลเวลตันพอเลเวลตันเสร็จใช่ป่ะ
เออ
พ่อมาวางตัวฟาร์มเงินตรงนี้ครับมาวางตัวฟาร์มเงินตรงนี้
นี่เลยเหรอ ทำไมต้องไปวาง
ใช่
อุโมงค์เลยตรงนี้อะทำไมต้องไปหลบตรงนี้อ่ะ
เพราะว่าหมอจะได้วาง medic แล้ว medic มันจะได้ไม่ฮิวให้ตัวไอ้นี่ตัวของพ่อ
อ่าแล้วถ้าไปฮิวโดนแล้วมันจะทำไมเหรอ
ก็จะเสียเปลืองฮิวไง
เปลืองฮิวอ๋อ
แต่ที่จะได้ heal unit ดีๆ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้เราก็มาเล่นโหมด Nightmare กันนะทุกคน
โอเคเดี๋ยวจะเก็บตังค์อัพอยู่เบอร์มันไม่ตายกันเลยเนี่ย
จะอัปเกรดให้ตันก่อนนะ ไอ้เจ้า Scary Speaker
ได้ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านเส้นนี้อีกทีใช่ไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่ปะ อ๋อใช่สิเพราะมันเดินตรงนี้เนาะมันเดินตรงนี้แล้วก็ปึ๊บแล้วมันก็จะปาโดน
ใช่ครับ
โดนไอ้เจ้าชื่ออะไรเนี่ย Scary Speakerman ตรงนี้อีกทีหนึ่งโอเค แล้ว Nightmare นี้เราแบบว่าเราจะเล่นจบกันไหมอะไหวไหมยากไหม
จบแน่นอนนะ
เคยนี่ยากสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮาสู้คือยากลองลงมา
รอ
Endless Mode ครับ
อ๋อลองมาจะ Endless เลยเหรอ
คือใช
อื่ ม
คือ Endless Mode ยากสุดลองลงมาก็จะเป็นเจ้านี่ ถ้าหลุดเข้าฐานไม่เป็นไรนะวางตัว
โอเคเอ้ย หลุดอยู่หลุดอยู่หลุดหลุดหลุดไปหลุดหลุดหมดเลยหลุดเพียบเลยอะ เป็นไรปะ
ก็ไม่ต้องสนใจมันระวังตัวเพิ่มไม่ได้แล้วนี่
ก็ได้ Scary ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะถ้าจะวางอ่ะนะ
เออก็งั้นก็วางดักไอ้พวกนี้ไว้ก่อนก็ได้ ตรงเนี้ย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 
อ้าววางตรงนั้นไปแล้วอะ
อ๋อโอเคตรงนี้ก็ได้
วางข้างหน้าไปแล้วอะเพราะว่าเห็นมันหลุดไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันหลุด
วาง
เลือดมันเพิ่มได้ปะ
เลือดฐานเพิ่มไม่ได้นอกจากจะมีตัวฮิวฮะ
อ๋อแล้วเราจะวางตัวฮิวด้วยใช่ปะ
เราไม่มีตัวฮิว
เราไม่มีตัวอยู่
<laughs>
<laughs> สวยแล้ว
ก็ทุกคนใครที่จะมาเล่นโหมด Nightmare ก็แนะนำตอนที่มีตัวฟาร์มเงินก็เอาตัวฮิวมาด้วยนะถ้าทุกคนมีนะ
มันจะฮิวฐานได้ใช่ปะ
ใช่ครับพ่อแต่อุ้ยแต่ตัวฮิวหายากมากเลยนะ
เหรอ ตอนนี้อัพได้ละค่อยๆอัพก่อนทีนี้น่าจะหลุดยากขึ้นนะเพราะว่าอัพแล้ว
อัพแล้วดะขั้น2 damage เพิ่มไป300แล้วก็จะเป็น AOE สำหรับ Scary Speakerman
โอ้สวยอย่างนี้แล้วตัวนี้คือ ดีเจ เปิดเพลง
Frost DJ เป็น
อ๋อ
AOE เหมือนกันถ้าทุกคนเปิด Sound Effect จะได้ยินเสียงเพลงของมัน
นี่คือว่า ตอนเนี้ยเพิ่งจะ3 นาทีเนี่ยไอ้ Nightmare นี่มันจบกันกี่นาทีอ่ะ อ้าว
ประมาณสัก20นาทีได้อะ20นาที
อ๋อ20 นาทีเหรออืม
แต่ตอนนี้เขาเริ่มปรับความยากก็อาจจะประมาณนานหน่อย โอเค ตอนนี้เราถึง wave ที่5ใช้เวลาไปประมาณ4นาที
โอเคทั้งหมดมีกี่ wave
50 wave
โอ้ยมี 50 wave
คือโหมด hard กับโหมด Nightmare
เฮ้ยอัพก่อน
โหมด hard กับโหมด เท่ากัน แต่ว่า
เออเออมันตีแบบ ก็หลุดเต็มไปหมดเลยเหมือนกันเนี่ยตีตีเออเออเออตีแล้วตีอีกก็หลุดอีก โอ้โหมีบอสด้วยโอ้โห
โอเคพ่อรีบ up เลย400แล้วพ่อได้แล้ว up เลย โอเค
เฮ้ยได้ไหมอะได้ไหมอะหลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ยเอ้ย
ได้ได้ได้ไม่หลุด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 
ท้องว่า ท้าว่า ตายตายตายไม่หลุดโอเคสวยไอ้นี่สบาย6,500ไม่หลุดหรอก นี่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  ตีเข้าไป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  ตีโอเคสวย
พ่อดู
Minigun Toilet เหรอ หลุดไหมไม่หลุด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 เดี๋ยวมันวนกลับมาอีกรอบหนึ่งโดนแน่ เรียบร้อยตาย
ใช่
สวยเราควรจะวางตัวฟาร์มเงินหรือว่าเราควรจะไปอัพตัว
ตอนนี้ต้อง
Scary Speakerman ตัวหลังเนี่ยให้เต็มก่อน
วางตัว ก่อนนะ
ฟาร์มเงินก่อนเนาะ
วางตัวฟังก่อนใช่จะได้
ได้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 5ตัวใช่ไหม1ตัว2ตัว 3ตัว แล้วก็4ตัว อ๋อได้50เหรอ1 2 3 4 5ตัว5ตัวอ๋อเงินมันจะขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ เวลาเราจบ wave หนึ่งครับ เงินมันก็จะ
อ๋อเงินก็จะเด้งเลย
ขึ้นมา
โอเคสวยงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวหมอขอไปพัก แป๊บพ่อบรรยายไป
เฮ้ยตัวนี้ไวจังเลยอะอะไรอะ Flying Basalt Toilet Flying Basalt Toilet โอ้โหอย่างไวตัวนี้แต่ว่าจะตายแล้วล่ะไม่เหลือหรอกอย่างนี้ ตายซะเข้ามาเข้ามา มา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  โดนทีหนึ่ง ยิงนี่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  ตาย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 เฮ้ยไม่ตายหลุดหลุดหลุด โอ้โหหลุดได้ยังไง เฮ้ยหลุดเฉย้
โอ ยคือฐานรถเลยอ่ะ
หลุดเฉยเกือบตาย โอ้โห รอดไหมอะ งั้นเดี๋ยววางไอ้ Speakerman เพิ่มนะ
ได้เลยครับ วาง คือพ่อ up ตัวเงินให้max ก่อนก็ได้จะได้เงินเยอะแล้วค่อยมา up มันก็ได้
กลัวหลุดอีกก็ดีวางตัวก่อนดีกว่า
อ๋อได้ครับ
<laughs> เออ
เลือดเราอยู่เหลือประมาณ160อะโดนบอสทีเดียวก็น่าจะตาย
เออเดี๋ยวจะอัพตรงนี้ก่อนเพราะว่า กลัวหลุดอีกเดี๋ยวตายก่อนที่จะได้ตังค์ <laughs> เดี๋ยวได้ตังค์แล้วตายโอ้ยหลับ โอ้ยไอพวกนี้ทำหลับไอ้ยา โอ้โห
โอเค ตอนนี้หมอกำลัง up medic ให้มันโดนพ่ออยู่ แต่ตอนนี้มันยังไม่โดน medic จะสามารถช่วยแบบช่วยฮิวได้อะเวลาเขาหลับใช่ป่ะแล้วเขาก็จะตื่น
Medic อ๋อ อ๋อแล้วไหนคือ medic อะ
นี่ไง ข้างๆหมอเลยนี่
อ๋อ
medic ของเรา
คุณหมอ คุณหมอ
คุณหมอใช่คุณหมอ
โอเค skip auto ไปเลยปะ
ยังครับอย่าโหมดนี้ skip auto ไม่ได้
เอา อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอเสี่ยงเหรอเสี่ยงเหรอ
เสี่ยง
โอเค
คือถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ อาจจะพอได้อยู่
อ่าฮะโอเคคือสองคนมันจะโหดกว่าคนเดียวเหรอ
ใช่ครับแต่ถ้าเรามีอัปเกรดดิวแมนหรือตัวที่เก่งเก่งแล้วสองคนนี่คือสบายเลยนะ
ครั บ สบายเลยใช่ปะ
ถึงเลือดจะเยอะแต่ damage ของอัปเกรดดิวแมนมันเยอะมากเลย
อ๋อโอเค อันนี้เดี๋ยวไปอัพตัวฟาร์มเงินเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเพราะเนี่ยก็ข้างหน้านี่ก็ไอตัว Scary Speak นี่ก็3ตัวเข้าไปแล้วอ่ะก็น่าจะไหวแล้วล่ะไม่น่าโอ้โหแต่ไอตัวนี้บอสก็ถึกอยู่นะเนี่ยดูดิเลือดลดน้อยมากเลย3 ตัวช่วย
ไม่เป็นไรครับพ่อมี Scary Speaker 3ตัวแล้วและหมอกมี Frost DJ level ตันอีกไม่เป็นไร ถ้า Frost DJ level ตันแล้วพ่อไม่ต้องห่วงไป up ตัวฟาร์มเงินก่อนก็มา up ตัว Scary Speaker
อ่าได้เลย
แล้วพอพ่อวาง max ครบ15ตัวแล้วใช่ป่ะพ่อลบตัวนี้ทิ้งแล้วเบียบหลังๆอะพ่อก็เริ่มลบตัวฟาร์มเงินทิ้งเลยก็ได้ แล้วก็มาอัพไอ้ Scary Speaker
อ๋อเข้าใจละ
แต่ตอนนี้อัพตัวฟาร์มเงินไปให้เต็มแล้วก็วาง Scary Speaker
โอเค อ่ะไหนมาดู
บอกเลยถ้า Frost DJ Speakerman เวลตันนี่คือเก่ง
อือฮึนี่มาอีกแล้วตอนนี้ ตายไม่น่าเหลือหรอก
หมายถึงอะไรเหรอ
ไอ้ตัวฟาร์มเงินนี่เราได้ตังค์ทั้งคู่เลยปะ
ไม่ครับได้แค่คนเดียวคนที่วาง
ก็คือคนที่วางอ๋อ ก็คือว่าพ่อได้ใช่ไหมหมอกไม่ได้
กำลังทำสวนอยู่
เออทำสวนกุหลาบอยู่แต่ว่า เออพูดถึงว่า
เฮ้ย
ตาหนึ่งเนี่ย
เพื่อนสวนสวน
ตาหนึ่งนี่ก็ได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะ จากสวนกุหลาบเนี่ย ไม่ใช่โรงเรียนนะ <laughs> หมายถึงตัวเนี่ย
เออ
คือระวังได้5ตัวใช่ปะ
ซ้าย
แล้วไอ้นี่หลุดไหมเนี่ยไอ้นี่จะหลุดปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เออ น่าจะหลุด หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ดักเลยไหมดักหลังเลยไหม
เอาเลย พ่อต้องวางเยอะๆอ่ะ โอ้ไม่นะ
สุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายแล้ว ฆ่ามันฆ่ามัน จบไหมเนี่ยเอ้ยไม่ไหวอ่ะตายปะเนี่ยแพ้เลยปะเนี่ย
Oh my God!
โอ้โหแพ้เลย แพ้เลยแพ้เลยไปล็อบบี้แล้วกัน โอ้โห แผนการเรามันพลาดไปใช่ปะ สงสัยไอ้ตัวหาตังค์นี่ต้องอาจจะยังไม่ต้องเยอะก็ได้มั้งเนี่ย เนาะ
ไม่มันผิดที่หมอกอะยังไม่ยอมวางไอ้นี่หมอกเปล่าหมอกไม่ได้วางไททันคอกเม
โอ้โห พลาดแผนการแล้วเอามาเจอกันตรงนี้ก่อนมาเดี๋ยวเราแบบ ปิดคลิปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราค่อยมาลุย Nightmare กันใหม่โอเคไหมคลิปนี้เราไม่สำเร็จอะโอ้โหเอ้ยเซ็งเลยจะแบบทำเจ๋งให้คนดูดูหน่อยเต้นกดเต้นไงสอนก่อน
กด อ่าพอสำเภา
พอสำเภา เลข5
<laughs>
เอ้ยพอสำเภาเลข4ดิ เอ้ยไม่เห็นเต้นเลยอะไงอะ
เอ้ยไม่ใช่พอสำเภารอจุฬาพูดผิดรอจุฬา
รอจุลา อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะโอเคคลิปนี้เราไม่สำเร็จงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเอาใหม่นะ
ได้ครับ บ๊ายบาย
โอเคไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ